เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณมดครับ คุณมดบอกกับเรา ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นตำนานสุดหลอนอะไรขนาดนั้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่คุณมดได้เจอและได้เห็นมากับตาของตัวเอง ช่องเล่าเรื่องผีจึงเป็นที่แรกที่คุณมดเลือกจะมาแชร์เรื่องนี้ด้วยครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คุณมดอาศัยอยู่ คุณมดเกิดและโตที่นั่น ทุกๆอย่างในหมู่บ้านเลยเป็นอะไรที่คุ้นตาไปหมด แต่เรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นนั้น ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คุณมดอายุสักประมาณสิบขวบ ตอนนั้นคุณมดเรียนอยู่ประมาณป หก เป็นช่วงเวลาที่กำลังติดเพื่อนข้างบ้าน ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน พอว่างก็จะออกไปวิ่งเล่นปั่นจักรยานทำกิจกรรมทั่วไป ลามไปจนถึงกิจกรรมแผลงๆของเด็กวัยนั้น อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าคุณมดมีเพื่อนเป็นเด็กผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ความแก่นเซียวเลยเป็นอะไรที่ปกติสำหรับกลุ่มที่มีเด็กผู้ชายเยอะ ครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องนี้ คือตอนที่คุณมดกับกลุ่มเพื่อน จับกลุ่มนั่งคุยกันในบ้านร้างหลังหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้าน เด็กๆนั่งล้อมวงเล่าเรื่องสยองขวัญกัน แต่ละคนก็เตรียมเรื่องเล่าของตัวเองมา ส่วนมากก็เป็นเรื่องที่อ่านมาจากเว็บบ้างอะไรบ้าง หรือพวกเรื่องหลอกเด็ก ที่พ่อแม่มักจะเอามาเล่า เพื่อไม่ให้เด็กทำกิริยาบางอย่าง เช่นห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนเพราะจะมีผีมา แต่พวกเราก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นแค่กลอุบายเพื่อไม่ให้เด็กตัดเล็บตอนกลางคืนเพราะมันอันตรายอะไรทำนองนั้น ทีนี้ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ชื่อฟิล คุณมดเล่าว่าฟิลเป็นเด็กที่เงียบที่สุดในกลุ่ม บางทีก็ดูเงียบจนเกินไปสักหน่อย แต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครในกลุ่มนะครับ พอถึงตาฟิล ฟิลมันก็เล่า ว่ามันเคยเจอกับผู้หญิงแปลกๆคนหนึ่ง ตอนที่นั่งรถกลับมาจากโรงเรียน ผู้หญิงคนนั้นกางร่มยืนนิ่งๆอยู่กลางฝน ฟิลที่นั่งอยู่ท้ายรถก็เหลียวหลังหันไปมอง ผู้หญิงคนนั้นไม่มีหัว ฟิลมันพูดนิ่งๆช้าๆ แต่ทำมาวงแทบกระเจิง ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่เดาว่าน่าจะเป็นเพราะฟิลมันเป็นคนเงียบๆละมั้งครับ เพราะเขาว่าคนที่เงียบๆมักจะพูดน้อยต่อยหนัก ฟิลมันยังเล่าต่อว่าตอนแรกก็ตกใจมาก พอเอาไปถามแม่ แม่ก็บอกว่ามันตาฝาดไป ผีมันไม่มีจริงหรอก เด็กๆในกลุ่มก็ทั้งกลัวทั้งอยากรู้อยากเห็น เพื่อนในกลุ่มบางคนยังบอกให้ฟิลพาไปดูด้วย แต่ก็ด้วยความที่เป็นเด็ก พอแชร์เรื่องเล่ากันเสร็จ แล้วออกจากบ้านร้างมา ไปวิ่งเล่นต่ออีกนิดหน่อยก็ลืมไปแล้ว เรื่องหลอนๆเลยกลายเป็นเรื่องล้อเล่นกันแทน เพราะหลังจากวันนั้น เวลาฝนตกทีไร พวกเพื่อนๆในกลุ่มก็จะพากันปั่นจักรยานกลับบ้าน แล้วตะโกนกันไปตลอดทาง ว่าให้ระวังผีหัวขาด มันกลายเป็นเรื่องล้อเล่นของกลุ่มเพื่อนคุณมดไปแล้ว ไม่ได้มีใครกลัวผีผู้หญิงถือร่มอีก พอวันเวลาผ่านไป ทุกคนก็เหมือนจะลืมเรื่องผีวันนั้นกันไปหมด จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณมดเล่าว่าวันนั้นเป็นวันหยุดยาว และพวกเพื่อนๆก็พากันไปเที่ยวกับครอบครัวกันหมด มีแต่คุณมดคนเดียวที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านเพราะท่านติดธุระกันทั้งคู่ เธอเลยได้อยู่บ้านกับจีจี้ ลูกแมวอายุหกเดือนของคุณมด แค่สองต่อสองเท่านั้นในบ้าน กว่าพ่อแม่จะกลับมาก็เป็นเวลาดึกแล้ว ซึ่งจริงๆที่บ้านของคุณมด ก็จะมีแม่บ้านมาช่วยดูแลในช่วงเช้า เพราะพ่อแม่ไม่ค่อยว่าง คนทำงานบ้านก็ไม่มี เลยต้องจ้างมาเป็นครั้งคราว คุณมดเผลอหลับไปที่โซฟา พอตื่นขึ้นมาอีกที ก็เห็นว่าประตูบ้านเปิดอยู่ จีจี้ก็หายไปแล้ว คุณมดเดินตามหารอบบ้านก็หาไม่เจอ ตอนนั้นเลยรู้ว่าจีจี้น่าจะหลุดออกไปแล้ว น่าจะเกิดจากที่ปิดประตูบ้านไม่สนิท แล้วจีจี้ออกไปตั้งแต่ตอนไหนคุณมดก็ไม่รู้ คุณมดในวัยสิบขวบ ทั้งตกใจและทำอะไรไม่ถูก ตอนนั้นท้องฟ้าก็เริ่มเป็นสีส้มๆแล้วด้วย แต่คุณมดก็ไม่ได้สนใจ แล้วรีบออกจากบ้านเพื่อจะไปตามหาจีจี้ต่อ แต่พอคุณมดเตะขาตั้งจักรยานของตัวเองขึ้น แล้วกำลังจะขี่จักรยาน เลยเพิ่งได้เห็นว่ายางมันแบนติดพื้น ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พอจักรยานขี่ไม่ได้ คุณมดเลยตัดสินใจวิ่งออกไปจากบ้าน ทั้งๆ ทที่ใส่รองเท้าแตะเลยครับ จีจี้ จีจี้ คุณมดวิ่งไปก็ร้องเรียกหาจีจี้ไปด้วย แต่ตอนนั้นหายังไงก็หาไม่เจอ พวกเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครอยู่ เลยไม่มีใครช่วยคุณมดได้เลย ตอนนั้นคุณมดทั้งตกใจทั้งกลัว ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เด็กอายุสิบขวบที่อยู่บ้านคนเดียว แถมไม่มีเพื่อนบ้านที่ช่วยได้อีก และต้องวิ่งออกตามหาแมวที่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน ตอนนั้นมันเริ่มเย็นมากแล้ว ฟ้าก็ไม่ได้สว่างเหมือนตอนกลางวัน แต่ที่เลวร้ายไปกว่าเดิม คือลมมันเริ่มพัดแรง เหมือนจะบอกว่าฝนกำลังจะตกแล้ว และผ่านไปแค่แป๊บเดียว จู่ๆฝนมันก็ตกลงมา คุณมดเริ่มร้องไห้ วิ่งไปร้องไห้ไป ฝนก็ตกลงมาจนตัวเปียก แถมมันยังตกหนักขึ้นเรื่อยๆด้วย ทุกอย่างมันดูเลวร้ายสำหรับเด็กสิบขวบมากๆครับ แต่แล้วคุณมดก็บอกว่าเธอได้ยินเสียงร้องของจีจี้ดังมา คุณมดตะโกนเรียกจีจี้ แล้ววิ่งไปตามทิศทางของเสียง คุณมดวิ่งไปถึงสนามเด็กเล่นที่เคยมาเล่นกับเพื่อนๆ ตอนนั้นฝนตกหนักมากจนมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนจะเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ในสนามเด็กเล่น คุณมดได้ยินเสียงแมวร้องอีกรอบ เลยไม่ลังเล แล้วก็ไม่ได้สงสัยอะไร รีบวิ่งเข้าไปหาผู้หญิงที่นั่งกลางร่มอยู่ ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ตรงชิงช้า ที่คุณมดกับเพื่อนๆชอบมาเล่นกัน พอเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น คุณมดเลยได้เห็นแมวสีส้มที่ผู้หญิงคนนั้นอุ้มอยู่ มันคือจีจี้นั่นเอง คุณมดร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจ แล้ววิ่งตรงดิ่งเข้าไปหาทันที จีจี้ คุณมดยื่นมือออกไป แล้วอุ้มจีจี้กลับมา จีจี้มีอาการตัวสั่นแถมเปียกไปหมด ดูท่าจะหนาวสุดๆคุณมดไม่รู้ว่ามันหลุดออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็โชคดีมากที่หาเจอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณมดคิดอะไรไม่ออกนอกจากคำว่าขอบคุณ และเหมือนจะลืมไปแล้วด้วยว่าฝนมันยังตกอยู่ แต่พอพูดประโยคขอบคุณจบ คุณมดก็ไล่สายตาไปมองหน้าผู้หญิงคนนั้น และตอนนั้นเองที่คุณมดบอกว่าเข้าใจแล้ว ว่าคำว่าช็อกจนก้าวขาไม่ออกมันเป็นยังไง เพราะผู้หญิงคนนั้นเธอไม่มีหัว เสียงฟ้าร้องดังได้จังหวะมากๆคุณมดยืนตัวแข็งทื่อ และผู้หญิงคนที่ถือร่ม คนเดียวกันกับที่อุ้มแมวเธออยู่เมื่อกี้ เธอไม่มีหัว ไม่มีเลย ถ้าเป็นรูปภาพ ก็คงเทียบได้ว่าเหมือนถูกครอบทิ้งออกไป มีแต่ตัวที่นั่งอยู่ตรงชิงช้า กับมือถือร่ม ผู้หญิงคนนั้นนั่งนิ่งไม่ขยับตัว ไม่แสดงท่าทีอะไรเลย เธอเป็นผีเหรอ เธอถูกฆ่าตายเหรอ คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวของคุณมด คุณมดบอกว่าวินาทีนั้นเธอทำอะไรไม่ถูก เป็นครั้งแรกที่ก้าวเท้าไม่ออก ได้แต่ยืนขาสั่นตากฝนอยู่อย่างนั้น เข้าใจแล้วว่าการตกใจกลัวจนหัวใจหยุดเต้นคืออะไร ต่อให้อยากวิ่งแค่ไหน ก็เหมือนเธอถูกผู้หญิงที่ไม่มีหัว บังคับให้ยืนมองอยู่แบบนั้น แล้วบรรยากาศรอบข้างมันก็วังเวง มีแต่เสียงฝน ไม่มีแม้แต่รถผ่านมาสักคัน คุณมดบอกว่าไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหน แต่เหมือนเธอหยุดมองภาพตรงหน้าอยู่นานหลายนาทีเลยทีเดียว จนเสียงร้องของจีจี้ที่ร้องเหมียวเหมียวขึ้นมา ก็ทำให้คุณมดได้สติ คุณมดก้าวขาออกเป็นครั้งแรก หันหลัง แล้วออกวิ่งสับขาอย่างเร็วที่สุดในชีวิต วิ่งแบบลืมตายกันเลยทีเดียว คุณมดอุ้มจีจี้แล้วร้องไห้ไปวิ่งหนีไป ตอนนั้นถึงได้เข้าใจ ว่าความกลัวแบบที่สุดของที่สุดมันเป็นยังไง ไม่คิดมาก่อนว่าการเห็นผีครั้งนี้มันจะรุนแรงมากๆคือมันเป็นเรื่องที่เคยฟังแล้วหลอนก็จริง ตอนที่ฟังฟิลเล่า ทุกคนก็หลอนกันหมด นอนฝันบ้างอะไรบ้างแหละ แต่พอเวลามันผ่านไปทุกคนก็ลืม แล้วก็ไม่ได้นึกถึงผู้หญิงในเรื่องเล่าอีกเลย จนวันที่คุณมดได้เจอของจริงแบบจังๆอย่างวันนี้ แล้วมันก็หลอนคุณมดมาตลอด ชนิดที่ว่านอนหลับ ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นทุกคืน คุณมดรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าไปเลย กลัวจนไม่กล้าออกไปเล่นกับเพื่อนอีก พอที่บ้านถามว่าเป็นอะไร คุณมดก็พยายามเลี่ยงไม่ตอบ ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังสักคน เพราะกลัวว่าจะไม่มีคนเชื่อ ทั้งๆที่มั่นใจ ว่าเธอเห็นผู้หญิงหัวขาดแบบเต็มสองตา ช่วงนั้นคุณมดฝันบ่อยมากว่าตัวเองสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียง แต่มันเป็นเตียงที่อยู่นอกบ้าน มีฝนตกลงมาจนเตียงเปียกโชก พอมองไปไกลๆก็เห็นร่างของผู้หญิงที่ถือร่ม เหมือนกำลังมองมาอยู่ ติดก็แค่ตรงที่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีหัว เลยไม่เห็นสายตาหรือว่าท่าทีอะไร นอกจากแค่ยืนอยู่เฉยๆ มันเหมือนภาพเดจาวูเหมือนวนลูปเป็นวงกลม คุณมดต้องเจอกับความหลอนระแวงแบบนี้เป็นเวลานาน จนแอบคิดว่าตัวเองเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า คุณมดพยายามเก็บตัว เพื่อนๆก็แวะมาหา ตามมาถึงที่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ออกไปเล่นด้วย เพราะกลัวว่าต้องเดินผ่านสวนสาธารณะเจ้าปัญหานั่น สุดท้าย เวลาผ่านไปประมาณหกเดือน คุณมดกับที่บ้านก็ย้ายออกมาจากหมู่บ้านนั้น ขนาดวันสุดท้ายที่นั่งรถออกมา คุณมดยังไม่กล้าหันไปมองสนามเด็กเล่นนั่นเลย ทั้งที่มันเป็นความทรงจำของคุณมดกับเพื่อนๆ เพราะไปเล่นที่นั่นกันเกือบทุกวันก่อนที่จะเกิดเรื่อง แต่ตอนนั้นมันกลายเป็นฝันร้ายของคุณมดไปแล้ว คิดแค่ว่าถ้ามองไปแล้วเจอ คงได้เป็นบ้าไปจริงๆแน่นอน คุณมดออกมาจากหมู่บ้านนั้น และไม่ได้กลับไปอีกเลยครับ วันเวลาผ่านไป จนตอนนี้คุณมดอายุสามสิบปีแล้ว นั่นคือตอนที่คุณมดได้ส่งเรื่องเล่านี้มา แต่ถ้าทุกคนคิดว่านี่มันจบไปแล้ว ก็คงต้องบอกว่ายังนะครับ เพราะแม้ว่าเรื่องนี้มันจะผ่านมายี่สิบปีเต็มแล้ว แต่คุณมดก็ยังรู้สึกหลอนทุกครั้งที่เห็นฝนตก และไม่เคยลืมเลย ทุกวันนี้คุณมดมีครอบครัวแล้วครับ แถมมีลูกสาวด้วย แต่ก็ยังไม่เคยเล่าเรื่องที่เจอให้ใครฟัง แม้แต่สามีของตัวเองหรือว่าลูก มันเหมือนเป็นความรู้สึกสองอย่างผสมกัน ระหว่างกลัวว่าครอบครัวจะต้องมาเจอเหมือนกัน กับกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ เพราะคุณมดเชื่อหมดทั้งใจ ว่าที่เธอเห็นเต็มสองตานั่น มันคือผีอย่างแน่นอน และมันก็เป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตของคุณมด ที่ได้เห็นผีแบบตัวเป็นๆ แล้วก็ขอให้มันเป็นแค่ครั้งเดียวด้วย แต่เชื่อไหมครับ ว่าถึงคุณมดจะกลัวขนาดไหน แต่คุณมดเองก็บอกว่าเธอกล้าเผชิญหน้ามากขึ้นแล้ว หมายถึงไม่ได้หันหน้าหนีเวลาที่ฝนตก เหมือนกับตอนเด็กๆ ตอนนี้คุณมดพยายามจ้องมองผ่านฝนทุกครั้ง โดยเฉพาะทุกครั้งที่มีคนกางร่มเดินผ่าน จริงๆใจของคุณมดก็กลัว ว่าถ้าต้องเจอผีผู้หญิงคนนั้นอีก จะเป็นยังไง แต่ก็ทำใจดีสู้เสือ อยากจะมองเพื่อให้แน่ใจ ว่าคุณมดจะไม่มีวันได้เห็นผีหัวขาดที่กางร่มคนนั้นอีกต่อไป เหมือนที่เขาว่าคนเรากลัวอะไร แล้วอยากข้ามผ่านมันไป ก็ต้องสู้กับมัน กรณีของคุณมดเอง ก็ใช้วิธีในการจ้องมองคนที่ถือร่มทุกคน เพื่อจะได้รู้ว่าคนนั้นเป็นมนุษย์ปกติ ไม่ใช่ผีแบบที่เคยเจอ เรื่องทั้งหมดก็จบลงที่ตรงนี้แหละครับ เพื่อนๆเคยมองจ้องคนที่เดินกลางร่มมาคนเดียวบ้างไหม ถ้าลองมองดูดีๆ อาจจะเห็นก็ได้ ว่าใต้ร่มนั้นมันมีแค่ตัว แต่หัวหายไปก็ได้นะครับ